รางวัลของความพากเพียรบนเส้นทางทหารอาชีพ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ประดับเครื่องหมายยศ ให้ผู้เลื่อนยศนายทหารชั้นประทวนของหน่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมือง จังหวัดสกลนครพลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า เป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศ ให้ผู้เลื่อนยศนายทหารชั้นประทวนจำนวน สิบ นายคือ หนึ่ง จ่าสิบเอกสหชาติเครือป้อ สอง จ่าสิบโททวีทรัพย์เครือบุตรดี สาม จ่าสิบโทวีรพลมิ่งขวัญ สี่ จ่าสิบโทสถาพรพิเชษภูรี ห้า จ่าสิบตรีจุติเทพวีรวัฒนา หก จ่าสิบตรีณรงค์ฤทธิ์แก้วเงิน เจ็ด จ่าสิบตรีพงศกรพรหมประดิษฐ์ แปด จ่าสิบตรีวรยุทธภัทรศิพงษ์ เก้า จ่าสิบตรี วุฒิพงษ์คำมุก และ สิบ จ่าสิบตรีหญิงวารุณีเต็มปี ซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการแต่งตั้งยศของข้าราชการทหาร ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียรมีความประพฤติดีและมีเวลารับราชการครบตามเกณฑ์แล้ว ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า กล่าวแสดงความยินดีกับกำลังพลที่ได้เลื่อนยศสูงขึ้น พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน